สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ลุงเติมตู้ Roronoa ZORO ครับ เดี่ยวๆเลยรอบที่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นโซโลนะครับผม VS นะกับฮอคินนะครับซึ่งโซโลไม่ค่อยเด่นงานนั้นจะเด่นไปทางฮอคินมากกว่าวันนี้โซโลจาก Tsume ต่อจากตัวอูซบเลยนะครับราคาพอๆกันเลยคุณผู้ชมเป็นแสน2ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าๆราคาไม่ทิ้งจากอูซบครับ 150,000 160,000 ราวๆนี้เดี๋ยวเราไปดูงานกันรอบที่แล้วผมไม่ค่อย happy เลยพูดตรงๆนะครับเดี๋ยวมาดูโซโลว่า จะเล่นกูอีกตัวไหมเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนกล่องเนี่ยเขาทำมาให้ต่อกันเลยนะคุณผู้ชมนะครับด้านหลังก็ตามสไตล์ Tsume ครับ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมใครที่สายโมเดลวันพีซเนี่ยนะครับจะรู้กันดีว่าไอ้2ตัวเนี้ยแพงบรรลัยแพงจริงๆนะครับเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ผมลุยเดี่ยวนะสกายโพตัดงานอยู่นะครับโอเคเปิดมาเจอฐานเลยนะครับโอ้ ใหญ่ครับใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้นะครับ อันนี้จะเป็นฐานสำหรับวางโซโลนะครับมี2 action เหมือนกันครับจะมี action ที่แบบถือดาบเป็นพายุอย่างเงี้ยกับ action ที่ยืนอย่างงี้ทำคนเดียวนะคุณผู้ชมใจเย็นกับผมหน่อย ใหญ่ครับ หนักด้วยครับ ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวหนักด้วยครับ โอ้ยโอ้ยหนีบนิ้ว <laughs> ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นเกลียวพายุขึ้นนะโอ้ตรงนี้งานดีนะครับผมแบบ เป็นรอยที่โซโลฟันนะครับแล้วเหมือนเป็นกระดองไหมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากในเกาะมนุษย์เงือกนะครับเห็นไหมมีปะการังมีก้อนหินอะไรเงี้ยพื้นเนี่ยนะครับผมเป็นพื้นปะการังเลยแล้วเดี๋ยวผมเอานี่ออกเลย ใหญ่ครับผมคิดว่ามันไม่น่าใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหใส่ได้เลยไหมเนี่ย <laughs> เหมือนชักโครกไหม <laughs> แต่ถ้าสมมติผมใส่เลยอะ เดี๋ยว จริงเหรอ ผมว่ามันต้องมีอีกชั้นหนึ่งเพราะอย่างนี้มันดูแบบแปลกๆไปเดี๋ยวเอานี้ลงก่อนมีนั่นไงมีอีกชั้นหนึ่งนั่นไง <laughs> งั้นเดี๋ยวขอเอานี้ไปวางที่โซฟาเหมือนเดิมพันนี้ทำคนเดียวนะคุณผู้ชมนะอาจจะช้าๆหน่อยนะครับหมดแล้วในรูตามร่อง เช็คให้หมดหมดแล้วนะครับมาต่อที่กล่องที่2นะครับเราย้ายกล่องมานะคุณผู้ชมนะได้ง่ายหน่อยอุ้ยเฮ้ยว้าวกว่าอูซบ หรือว่าเราชอบโซโลอะ โหหน้าโคตรดุหน้าโซโลคือดุแบบดุมากคุณผู้ชมว่ากันตามตรงนะครับหน้าที่ JM ทำโซโลผมว่าสวยกว่า Tsume ทำหรือว่าตัวนี้มันเป็นงานเก่าก็ไม่รู้นะมันเก่ามากนะคุณผู้ชมนะเก่าพอๆกับอูซบเลยนะครับมาพร้อมๆกันนะเดี๋ยวผมตั้งนี่เลยขอยืมหน่อย เอามาตั้งนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวประกอบต่างๆที่อยู่ในพายุอ่ะอารมณ์นั้นนะครับก็จะเป็นพวกเผ่ามนุษย์เงือกนะครับเนี่ย พวกตัวโกงทั้งหลายแบบ โอ้โหแต่รายละเอียดดีรอยสักสวย นะครับ แหมเดี๋ยวจะหาว่าโอ้พี่ปิมสองมาตรฐานก็พี่ปิมชอบโซโลอ่ะ <laughs> นี่ มันเงือกนะครับตัวสีม่วงเฮ้ยงานมันดีอ่ะคือมันสวยอ่ะคุณผู้ชมมันสวยกว่าแบบไอ้อูซบเยอะเลยอ่ะ <laughs> จริงๆใครที่สายโซโลเก็บโซโลนี่ห้ามพลาดนะงานนี้แต่ราคาก็ ดูเดือดนะครับนี่คือรวมตัวลูกกระจอกเลยนะเนี่ย1 2 3และมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยน่าจะหมดแล้ว3ตัวหรือเปล่านี่ก็เป็นโซโลอีก action หนึ่งครับผมว่า action นี้เท่มากกว่าเดี๋ยวเอา action ยืนมายืนทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเอาโซโล action นี้มาตั้งโหแผลคือแบบแผลคือลึกอะลึกเกินไปอะแผลลึกมากคุณผู้ชมเขาทำแผลได้ลึกจริงๆผมว่าโซโลหน้าเวอร์ชันนี้แม่ง คือหน้ามันโหดไปอะหน้าของ JM อะผม happy มากกว่านะครับนี่สัญลักษณ์โซโลตัวนี้ทำมา800ตัวครับตัวนี้ number ที่149ดาบนี่คือเขาแยกแพ็คมาเลยนะคุณผู้ชมเขาแบบแพ็คแยกมาแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันมาเลยนะครับโหเต็มไปหมดเลยดาบแล้วก็แยกเอาไว้ประกอบฉากอีกนะครับเยอะมาก ดูดิกำมือนึงอ่ะผมก็จำชื่อดาบของโซโลได้ไม่หมดนะครับไอตัวรู้ก็นั่งทำงานอยู่ ดาบเป็นพลาสติกครับผมเบาๆเลยนะครับโอ้รายละเอียดดีจังเลยอ่ะ ตรงด้ามตรงปลายรายละเอียดดีมากครับดาบ มันได้อย่างนี้สิจ๊ะงั้นผมต้องขออนุญาตประกอบมันไปเลยนะตัวพายุเนี่ย ก่อนนะมันต้องแบบ จากเล็กแล้วก็ขึ้นไปใหญ่อะ โอเค นี่อันนี้เล็กครับผมฟึบฟึบ แล้ว ถูกปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วกูเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อนี่ไม่ใช่อ๋อจริงๆหมุนได้เลยนะเข้าวันไหนก็คืออันนั้นแหละโอ้อันนี้ลงล็อกพอดีเลยอ่ะเข้าสู่ การประกอบกันครับผม <laughs> ประกอบมาสักพักแล้วเนี่ย แบบนี้เลยโยเป็นพายุฟุบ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 ใช่เนอะ ใช่ใช่ใช่ หมดแล้วครับผม โอ้โหไม่ง่ายนะตัวนี้ต้องทำความเข้าใจหน่อยนะครับแล้วน่ากลัวเหมือนกันแต่มันไม่ล้มหรอกครับเพราะว่าข้างในอ่ะมันมีเสาอันใหญ่ๆครับคอยค้ำทุกอย่างให้อยู่ในลู่อยู่ในทางอ่ะไปกันต่อเลย โอ้ยเจ๊กาจังเลย <laughs> เดาว่าน่าจะต้องใส่ไอ้พวกนี้ก่อนไหมไอ้หยุกหยิกหยุกหยิกเนี่ยนี่เท้าโซโล เนี่ย เราต้องใส่พวกนี้ก่อน อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าสมมุติจะเอา action ยืนอ่ะต้องใส่2อันนี้แต่ถ้าเอา action นั่งอ่ะต้องใส่2อันนี้เพราะว่าตัวแม่เหล็กอะครับตรงเท้าอ่ะไม่เหมือนกันสมมติว่าผมจะทำ action นั่งใช่ไหมผมก็ต้องแบบต้องเปลี่ยน นี่ต้องเป็น อันเนี้ยน่าจะ action นั่งใช่ไหมใช่ ใช่ไหมใช่เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วปิมผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว นี่ต้องเป็นอันนี้แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเก็บนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เราใช้แค่ action เดียวที่เหลือก็จะเป็นหินโอ้เพิ่งเห็นครับว่า Tsume มีทำแบบนี้ด้วยเขาจะเขียนบอก20คือสลักลงมาเลยนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันยัดตรงไหนได้วะหิน ชิบหายละ หินเอาไว้ก่อนแล้วกันมาเอาตัวประกอบเข้าก่อนนะครับตามรูปเนี่ยไอตัวม่วงเนี่ย มันอยู่ซ้ายสุด อุ้ยพอดีเลยโยเป็นแม่เหล็กครับดูดีด้วยนะตัวสีเขียวตัวสีเขียวนะนี่เอาตัวสีนี้ก่อนอันนี้จะอยู่ด้านบนหน่อย ตัวสุดท้ายน่าจะอยู่แถวๆนี้ไหมนี่ปะ โอ้นี่พอดีเลยโยตรงนี้พอดีเลย อยู่ตรงนี้พอดีเลยคุณผู้ชมหมุนโชว์ไปหนึ่งรอบ ช้ามาก แต่ได้คอนเทนต์ <laughs> ตัวนี้เราต่อกันง่ายครับจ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 ับผมว่าเดี๋ยวมันจะไปเสียเวลาตรงใส่พวกมีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมต้องหาที่ใส่พวกหินด้วยนะเนี่ยโอ้หมุนช้ามากขออนุญาตใส่ตาสัญลักษณ์ ZORO นะครับ เท่เว้ยมา ต่อไปก็ใส่พวกหินเลยครับ พวกหินไอหินข้างหน้านี่เป็นหินอะไรวะเนี่ยมันเป็นหินครับช่องเนี้ยยังไงก็หินนี่หินนี้เลยโอ้แต่เหมือนไม่อยู่เลยมันไม่มีอะไรล็อกเลยคุณผู้ชมค่ะ น้องไม่มีอะไรล็อกเลยครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นครับแต่พี่ว่าอันนี้วะใช่จริงๆด้วย โอ้แต่หินไม่อยู่อะโยต้องใช้กาวดินน้ำมันอันนี้ใส่ไม่ได้ครับคุณผู้ชมต้องใช้กาวดินน้ำมันช่วยมันมันไม่มีทั้งแม่เหล็กแล้วก็ ไม่มีองศาให้มันยึดอยู่ได้เลยครับอย่างไอ้ก้อนหินก้อนนี้มันยังพอยึดได้ไงแต่อันเนี้ยยึดไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยโยแต่ไม่ได้อ่ะมันหลุดไม่เอาดีกว่าน่ากลัวถอด เดี๋ยวพังอันนี้ต้องขออนุญาตถอดนะครับมันไม่ได้จริงๆครับอันนี้ต้องหากาวดินน้ำมันมาใส่ครับงานมันเก่าครับผมเข้าใจนะเนี่ยอันนี้เข้าใจหมดแล้วโอ้โหที่ตอนอุซบเนี่ย ด่ายับไอ้ <laughs> เดี๋ยวเริ่มใส่ดงใส่ดาบแล้วนะครับไม่เสียเวลากัน ZORO ในดาบในมือมันถืออะไรนะเป็นสีชมพูเนาะมือซ้ายถือดาบดำดาบเนี่ยเขาให้6เล่มคือตัวที่ยืนโชว์เนี่ยก็คือมีดาบด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่มีดาบนะครับนี่ตัวยืนโชว์ก็มีดาบเหมือนกันนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับขออนุญาตต่อด้านหน้า ข้าไปหนูนี่ข้ามงี้ นี่ ยัดแค่อย่างเท่ถูกปะ <laughs> นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกตกแต่งแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีจุดให้เราแบบว่าปักดาบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยให้เราจิ้มดาบลงไป คือเหมือนแบบ เป็นดาบแบบกระจอกกระจอกอ่ะดู no name อ่ะเข้าใจปะ ดูลูกน้องอ่ะดูไม่ใช่บอสอ่ะเนี่ย จิ้มจิ้มไป จะตายห่าอยู่แล้วไอสัตว์ยังมีดาบไปกูเหลือเชื่อมึงจริงไปกันต่อไปกันต่อตรงไหนวะโย พี่หาไม่เจอเลยน้องหรือว่ามึงเอาไว้สักเล่มไหม เราได้ดาบมาทั้งหมดเนี่ย6เล่มนะครับแต่โจรเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันมีแค่3ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีแค่3เล่มและให้6มาทำไมผมดูจนรอบแล้วครับเราไม่เจอรูที่สามารถเสียบดาบได้แล้วครับผมก็ถือว่าเหลือนะครับ <laughs> อ่ะเหลือครับ ก็ไม่รู้ทำไงแล้วครับหาจนทั่วก็คือมีชิ้นหนึ่งที่เราไม่สามารถประกอบเข้าไปได้นะครับมีโอกาสร่วงก็ไม่ประกอบนี่คืออุปกรณ์ที่เหลืออ่ะเสร็จเรียบร้อย 149/800 ไปดูภาพ insert สวยๆกันครับ เรียบร้อยไปนะครับผมสำหรับโลโลโนอา ZORO จาก Tsume ตัวนี้งานเก่าจริงๆคลื่นน้ำเนี่ยต้องเป็นสีฟ้านะครับนี่ตามภาพสีฟ้าเลยทุกวันนี้มันกลายเป็นเขียวเหมือนตะไคร่น้ำนะครับอมเหลืองๆนิดๆก็ตามกาลเวลารอยต่อค่อนข้างเยอะนะครับเห็นเยอะมากแต่ก็เข้าใจนะครับ part ใสมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ชอบตรงกระดองจังเลยมันดูว่าใช้ดาบแบบฉับเดียวแล้วมันแบบอย่างนี้เลยอะกระดองนี่คือเป็นโล่นะครับไม่ใช่ว่าน้องเต่านะครับสวยนะตัวนี้สวยเลย นะครับน่าเก็บ ผมเข้าใจเลยทำไมตัวนี้ราคาขึ้นทำเยอะกว่า อูซบนะครับแต่ว่าราคาพอๆกันเลยคุณผู้ชมสวยจริงๆนะครับมาพูดถึงเรื่องคะแนนกันดีกว่ามาโซโลเราไม่ต้องแพร่มพูดน้ำลายกันเยอะเราพูดเรื่องโซโลกันมาเยอะแล้วนี่คือหนึ่งตัวละครที่ผม love มากๆนะครับด้วยความที่นั่นแหละเขาพกความเท่มาเต็มกระเป๋าจริงๆนะครับโลโลโนอา ZORO ถึงอาจจะมีมึน character มีหลงๆบ้างมีวันๆเอาแต่นอนบ้างนะครับแต่เวลาเขาเอาจริงเอาจังเขาช่วยเหลือผู้พ้องได้แบบนี่คือสาย attack นะครับนี่คือหน่วยจู่โจมของกลุ่มหมวกฟางเลยผมเห็นหลังๆเริ่มมี fan art แนวแบบว่าไปจับจิ้นกับซันจิอย่าเลยขอร้องนะ <laughs> ความชื่นชอบในตัวละครของโซโลครับ10อยู่แล้วครับไม่มีผลปีศาจแต่ก็โคตรเก่งคนคนเดียวใช้ดาบถึง3เล่มไม่รู้มึงจะหวงไปไหนนี่เวลาเขาโพกผมนี่คือเขาเอาจริงแล้วนะปกติเนี่ยนะครับไอ้ผ้าโพกนี้เขาจะมัดไว้ใช่ไหม10คะแนนครับคะแนนต่อไปครับผมคะแนนดีไซน์ตัวนี้ขาดเลยดีไซน์นี้เนี่ยนะครับเอาไปใช้เอาไปทำเลยเอาไปดัดแปลงบ้างอะไรบ้างนะครับมันสวยจริงๆนะมันสวยจริงๆแล้วโซโลแบบ อย่างเงี้ยโอ้โหมันดีไซน์มันขาดมากไม่ค่อยชอบฐานอย่างที่บอกไปเมื่อตอนอูซบนะครับแต่ก็พยายามเข้าใจมันนะเขาหยิบเอาตอนที่มันอยู่บนเกาะเงือกนะปีมอะไรแบบเนี้ยแต่โดยรวมอะดีไซน์โหดจริง7คะแนนครับสำหรับโซโลนะตอนนี้น่าจะมีคนคอมเมนต์ว่าทำไมพี่ปิมมีโซโลเยอะจังเลยมีอีกไหมหรือหมดแล้วมีตัวหนึ่งครับ มีตัวหนึ่งครับโซโลถ้าเพื่อนๆไม่เบื่อเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้คะแนนดีไซน์7คะแนนครับสวยไปต่อกันที่คะแนน detail ครับผมรอยต่อน่ากลัวหลายจุดแล้วก็มีหลายอันที่จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่มันน่ากลัวมากผมว่าอาจจะต้องใช้กาวดินน้ำมันเนี่ยอัดเข้าไปด้วยที่ว่างานมันเก่านะครับบางจุดแม่เหล็กก็หลุดออกมาเลยน่ากลัวเหมือนกันข้อต่อตามเท้าค่อนข้างชัดเจนเนี่ยข้อต่อตาม อะไรอย่างเงี้ยมันเนี่ยมันก็งองแงกหน่อยน่าเสียดายแต่พยายามเข้าใจคำว่างานเก่าวิ่งออกมา 4-5 ปีแล้วมั้งคุณผู้ชมตัวเนี้ยอีกหนึ่งจุดที่ไม่ชอบคือแผลโซโลแผลใหญ่ไป แล้วดูเย็บไม่สนิทเห็นไหมโย มันดูใหญ่แบบมึงโดนอีโต้เหรอคืออีโต้สับมึงเหรอ นะครับดูใหญ่แล้วดูเย็บไม่สนิทดูน่ากลัว skin tone สวยครับนะฮะตัวประกอบพวกเนี้ย น่ารักไม่ได้ดูน่ากลัวนะมันน่ารักมาก skin tone ตัวประกอบก็คือตามแบบฉบับการ์ตูนเลยซูเมะเขาเก่งด้านนี้ลายเส้นเขาค่อนข้างชัดเจนชุดโซโลถอดออกมานะครับมัด <coughs> ดูว่าเป็นเสื้อจริงๆมีแขนเสื้อองค์ประกอบก็ครบรายละเอียดดาบดีมากนะครับด้านซ้ายด้านขวาดูดิเขาเก็บรายละเอียดดีจริงๆนะ detail ครับ7คะแนนสวยแต่ถ้าตัวนี้เอามาทำใหม่ในพศนี้ผมมั่นใจว่าคนแห่ pre กันแบบแย่งกันสนั่น เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะครับการพัฒนามันก็เปลี่ยนไปด้วยคะแนนสุดท้ายครับความยากในการต่อตัวนี้ต่อไม่ได้ยากมากอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับบางจุดถ้าเราดันแรงเกินไปหัวอาจจะกระแทกอะไรอย่างเงี้ยดาบถ้ายัดแน่นจนเกินไปก็อาจจะมีการเสียหายได้เพราะฉะนั้นทุกงานแหละใจเย็นๆนะครับเล่นค่อยๆต่อค่อยๆไอ้นี่ไปแต่แบบ ผมไม่ค่อยชอบรอยต่อตรงเท้าเลยเห็นแล้วมันดึงสายตามันดูดสายตาเราเยอะเกินไปอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ เสียดายจังเลยนะครับคะแนนการต่อเอาไป4นะครับประมาณ4อาจจะมียุ่งยากตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันดูเป็นเกลียวแบบอยู่ๆจะขวาขวาจะอยู่จะซ้ายก็ซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่อนข้างมั่นคงนะครับเพราะว่ามีตรงนี้คอยรับอยู่เป็นแกนด้านในประมาณนี้ละกันเพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าสำหรับตัวนี้เพื่อนๆชอบไหมให้กี่คะแนนวันนี้ขอบคุณมากครับชื่นชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ